อย่าเฝ้าหลายอย่าเฝ้า
พระใช่ไหมจ๊ะ
แม่
หน่อย
เอาเอาอันอาอาเว้าไหมอาอาจ้อยมาแตะใส่
มาแต่ร้อยเอ็ดคนทอง
มาตลอดเอ็ดพุนทอง
อาปันด้านางอยู่หันว่าแก้วเรียกจอกตัวใด
ค่ะ
มาว่าแปดแปดแปดเก้าเว้าซัดจังสิ
อืม
ค่ะ
แล้วก็เลี้ยวไปเลยเด้แล้วธรรมดาหมู่คอยอยู่นี่ผู้หมู่คอยอยู่นี่สิบ่เลยเว้าเด้สิบ่บอกบ่บอกเด้บ่เว้าจังสิบัดเพิ่นมาแต่ร้อยเอ็ดจังไงจังมาถามจะบอกเพิ่นจังสิเลย
โอ้เพิ่นเพิ่นได้ยินชัดเลยแม่นบ่
โอ้คนอื่นมาถาม
แต่ว่าเฮาก็ให้ยินบายเว้าจังสิเฮาก็ฟังกันไว้ไปแม่นแม่ลูกบ่เว้นว่าอันเฮาสิเสือเนาะ
ค่ะ
เฮาก็ฟังไปว่าเราเว้าจังสีอีดี อีแก้วน่ะ
ครับ
เราก็เราสิบ่เคยเว้านี่เราสิมาเว้าแปดแปดแปดเก้าบอกจอยชัดๆจังซี่
มันกับตรงกับคนจับเมื่อกี้เด้
เมื่อตะกี้เพิ่นก็จับได้แปดเก้าดิ
นะครับเนาะ
อืม
แปดเก้าสามเพิ่นให้สามตัวคือแปดเก้าสามนี่เมื่อกี้
จับได้แปดเก้า
ถ้าก็บอกกันนะจอยว่าแปดแปดแปดเก้า
ค่ะ
เว้าอียาก็แก้วเวทแก๊ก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 ไปเลย
เว้าสำนั่นล่ะชัด
อืม บ่เทื่อเดียวแม่นบ่ครับ
แต่ว่าซ้ำนะเราจ้าจ้า
ก็ถือว่าเว้าชัดแม่นบ่อันอา
จ้าจ้า
ค่ะ
โอ้เพิ่นแบบว่าคุณยายก็บ่เคยบอกว่าเพิ่น
แก้วนี่ อา
จ้า
บอกเองเนาะครับเนาะ
แก้วนี่เคยบอกถึกจักเทือแล้วอันอา
น้องบ่บ่ขอแต่บ่เคยถามบ่เคยเว้าน้ำเล่า
เฮาคุณอา
ครับ
ฮะ
อันนกแก้วเฮานี่เคยบอกถึกจักเทือแล้ว
แล้วก็บอกแต่โดนแล้วมันก็ถือไปแล้วมันก็ก็บอกคนบ่น้ำไล่เล่าแหมว่าเล่าเว้าเป็นแล้วก็เลยบ่น้ำไล่น่ะนะ
โอ้บ่มีคนมาสอแล้วเว้าง่ายซะ
แบบ บ่มีคนมาสอนแล้วก็บ่มีคนมาถามจังซี่นะแล้วก็บ่มีคนสิมาเว้านำ
ค่ะ ค่ะ พระจันทร์มื้อนี้สิไปสอเพิ่นอยู่ดอกเธอเพิ่นให้โชคลาภเนาะอ่า
อัน ผู้ชายเด้อถามแม่ยิ่งเพิ่นบ่เว้านำนางแก้ว
โอ้เพิ่นมาเพิ่นมา
โอ
นั่น
้ติ
ผู้ชายบ่คุณยาย
แล้วมาผู้ชาย
เพิ่นก็บ่เคยนอซอแต่ที่
อันน้องชายมากกับเพิ่นเป็นผู้ชายนอนนะมามาเพิ่นก็
เพิ่นมัก
แก้วเลขอะไรแปดแปดแปดเก้า
คุยนำเนาะครับ
โอ
เพิ่นก็เลี้ยวไป้เลยนะเพิ่นก็ห้องเท่
เพิ่นมักเพิ่นมักผู้ชายตัวนี้
บีบแกเรียกเพิ่นแป๊บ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 ไปเลย
เอาท่านผู้ชมมื้อนี้ก็
แล้วมื้อนี้ก็
ค่ะ
จะได้ไปถามนอซอปริกาให้
จับให้ อ๋อ
ค่ะ
ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อนอซอปริกาเป็น
เอาติดตามค่ะท่านผู้ชมรอฟังว่า
แม่นแม่นครับท่านผู้ชมเฮาต้องไปถามเบิ่งไป
นอสอ
เอาไป
เออ
สาลิกาเพิ่นสิได้ตัว
ลองเบิ่งครับท่านผู้ชม
พิจารณาเบิ่งล่ะ
ใดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะแอดมินก็ตามตัวเลขมาที่นกนะคะ จะให้นก เอ่อทางคุณยายจะให้นกจับสลากนะคะ ก็
ตั้งกล่องท่านข่าวลาย
จะให้ท่านผู้ชมรอลุ้นไปกับแอดมินนะคะ ว่าเราจะได้ตัวเลขโชคลาภตัวไหนนะคะ ไปไปลุ้นไปน้ำกันค่ะท่านผู้ชม
ขอขอโทษขอลาภ
ตังจะไปไกลเด้อจะตัง
หนูต้องเอาให้
นกตัวนี้มันบ่มักผู้หญิงเด้
เพิ่นแล้วก็
คอยสิอยู่ไกลๆดอก
ของหนู
ท่านนะคะ
หนูต้องเอาเลขให้เพิ่นนะลูกนะ
ให้
เออคุณยายกำลัง
เจ้านก แก้วจ๋านะคะ จับ
แก้วจ๋า
ตัวเลขให้นะคะท่านผู้ชม
นางมันบดมได้ล่ะลูกนางมันบดมได้ลูก
จับตัวเลขให้นะคะ
จานหน่อย
ตามมา
จานใหญ่โพดบ่
แก้วจ๋าว่ะแก้วจ๋า
มันบดม เดี๋ยวนะ
แก้วจ๋า
แก้ไปหาเนี่ยมันมันหลงกระดูกมัน
อ๋อ
นี่นะคะแก้วจ๋า
แก้ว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 เหยียบยังไว้เหยียบไปเหยียบยังไว้ <laughs> คือได้ยินว่าเหยียบไว้เหยียบไว้เหยียบตัวใดไว้
เราเราแก้วจ๋า
อ่า
แก้วจ๋า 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 เจ๊ตังเว้าน้ำบ่อยากเว้า
บ่เว้าน้ำ
โอ้เพิ่นว่า
น้ำเลย
เลย
หนีแน่ว่าซั่นเพิ่นว่า
เจ๊ตังรู้จักนี่ให้คอยไหมยาย
แน่หนีแน่ว่าซั่น
จับให้เบิ่งนะ
อืม
เออแก้ว
ครับท่านผู้ชมคุณยายเพิ่น
อืม
แก้วจ๋า
จะเอา เขียนตัวเลข
อ่
โอ้ยผู้บ่าวคน
ใส่กระดาษครับ
า
มาแล้วตัวนี้ไปไป
เพียงแต่ว่าจะให้
ขอให้เพิ่น
แก้วจ๋า
แก้วในถุงทองเพิ่นให้จับตัวเลขให้เนาะ
เด้อแก้วเด้อ แก้วขอหวยให้เพิ่นนะจ๊ะ
เขาก็ลองเบิ่งครับมันเคยได้หลายงวดอยู่ครับท่านผู้ชม
อ้าวนี่นะแก้วนะอ้าวแก้วเจ้าตัวไหน
เอายายเป็นผู้กอให้แน่
อ้าวเขาพระคอเอาหมูเจ้า
อะคุณยายมามาเนี่ยนะครับ
อ้าว
เจ้าที่กอให้
จ๋าแก้วจ๋า
นี่เพิ่นจะจับนะครับ
มาแล้วครับ
อืม
ได้แล้วได้แล้ว
ท่านผู้ชมลุ้นนะครับ
เอาสอง
สองสอง
โอ้ยตกน้ำนะครับ
สองตัวไหมยาย
จับที่เดียวเดี๋ยวสองตัว
เหยียบไว้สองตัวเนี่ยว่าเหยียบไว้
อย่ามาเอาคุณยายคุณยายเปิด
เอาเพิ่นว่าเหยียบไว้ว่าซั่นถอยจากตัว
อะคุณยายเปิดนะครับท่าน
จับ
นะแก้ว
ผู้ชมเด้อ
จับให้แล้วนะคะท่านผู้ชมสอง
ครับท่านผู้ชม
จับให้แล้ว
ใบ
ค่ะ
ครับสองใบพร้อมกันนะครับ
นะคะ
เพิ่นว่าเหยียบไว้พร้อมนะครับ
แก้จ๋า
จับแล้วเพิ่นว่าเหยียบไว้
แก้วจ๋า
เหยียบไว้อ่าเหยียบไว้นะเหยียบเหยียบสองตัวเนี่ยเนาะไว้เนาะ
เหยียบไป
อะท่านผู้ชมก็มาลุ้นน้ำกันเด้อครับเด้อ
ตัวใดเนาะคุณยายเนาะ โอ้เลขแปด
เป็นเลขอะไรเนาะครับ
ตัวใดคะ
เป็นอะไร
แปด
แก้ว
ยังนั่น
ครับเลขแปดครับ
บ่เห็นหงเลยลูก เลขแปด
เลขแปดนะครับท่านผู้ชมเป็นเลข
เลขแปด
ใส
เลขแปด
แปด
ใส
นะครับ
แต่มันตัวเล็กมากนะครับเป็นเลขแปด
อ่าเหยียบไว้เหยียบไว้นะครับเพิ่นว่า
โอ้
นะครับ
เหยียบไว้
เรียก
เลข
อะ
แปด
แปดนะครับ
อะดูดูทีละช่องนะครับ
อันนี้คือเลขแปด
เลขแปดนะครับ
บางคน
ตัวนี้
ตัวนี้เป็นเลข
เก้า
เก้าครับแปดเก้าอะ
เก้าแปดเก้าเหยียบไว้
แปดเก้าแน่นอนเหยียบไว้เพิ่นว่าเหยียบไว้นะ
เฮ้
แปด
ครับแปด
ยแปด
เก้านะครับ
เก้านะครับ
เก้า
ท่านผู้ชม
แปดเก้าเก้าแปดเนี่ยนะเพิ่นว่าเหยียบ
เอ อแปด
แปด
ไว้แล้ว
เก้า
เก้า
นะครับ
นะคะท่านผู้ชม
เหยียบไว้
อ่าเหยียบไว้
เอาเบอร์คู่กัน
นะครับ
ไปใส่น้องไอ้
มาคู่
ท่านผู้ชม
มาเบิ่งเด้อบ้านนี้
เหยียบไว้
แปดเก้า
แก้วจ๋า
บ่ค่อยโฟกัสดอก
ได้แล้วครับ
อ่า
ได้ตัวแรกคือเลขแปดได้ที่สองคือเลขเก้าใช่ไหมน้อง
แก้วจ๋า
แปดเก้านะคะท่านผู้
ไอซ์
แปด
ชม
ตัวแรกเป็นเลขแปดนะครับ
เก้าอะ
ตัวที่สองเป็นเลขเก้านะครับ
ตัวนี้เป็นเลขเก้านะ
โอ้ยตรงกับเพิ่นเว้าด้วยครับ
มาให้ซองน้ำเนี่ย
เด้อแปด
อีกตัวหนึงแหละครับท่านผู้ชมอีก
แปดเก้านะคะท่านผู้
เหยียบไว้แปด
ตัวหนึงแหละ
ชม
เก้าเหยียบไว้นะครับ
เออเลขเก้าค่ะ ใบที่สอง
อะขออีกตัวหนึ่ง
เอ
อ้า
อ่
เอาคุณยายครับเอา
า
าใบที่สามมันยังเนาะ
สามตัวสองตัวบ่พอ
ได้เลยอีกตัวหนึ่งได้
อันนี้แปดเก้า
ได้สาม
แล้ว
สองตัวไม่พอ
ตัว
มารุ่นตัวที่สามครับ
คุณยายเป็นคนเปิดนะครับ
รุ่นตัวที่สามได้แปดเก้าแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวได้แม่
แปดเก้าครับ
เบิ้งใส่กันครับกับน้องไอ้
เลขยังนั่น
แปดเก้า
เลขสามนะคะ
เลขสามนะครับ
แปดเก้าสาม
แปดเก้า
ไหนนะครับ
เอาไปไปซ่องให้ไหมชัดๆนะ
สามนะครับ แปดเก้าสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวที่สามคือ
นี่ครับได้แปดเก้านะครับ
เลขสาม
สาม
สรุปนะครับ
สรุป
เก้านะครับแปดเก้า
นอสอสริกาจับให้มือนะครับ เป็นแปด
แปดเก้าสาม
เก้าสามนะครับ
แปดเก้าสามสี่อีก
อ่า
แปดเก้า
ตัวหนึ่ง
แปดเก้าสามอ่าแปดเก้าสาม
สาม
เอ๊ะคือเบามวนแถวบ้านนี้
จ๋า
อ่าจับเรียกให้แล้วเว้าม้วนม้วนนะครับ
เอาเอาบุญธรรม
จ๋าแก้จ๋า
ได้แปดเก้าสามค่ะอู้กระดาษอ่อน
เอาไปวางไว้ขึ้นไปยังเขา
สิให้หกตัวบ่
แก้วจ๋า
เนี่ยว่างไปเพื่อน
แก้วจ๋า
ต้องวางไว้พื้นนะคะท่านผู้ชม
เหยียบไว้
สิให้หกตัวบ่จ้าจ๋า
แก้วจ๋า
จ๋าจะให้หกตัวเด้อ
แก้วจ๋า
แก้วจะให้หกตัวนะจ๊ะ
โอ้ยเว่ามวนแท้เนาะแก้วจ๋าโอ้น่าจ๋ามวนมวน
จ้ามวนกันแฟนเพิ่นมาน่ะ
เหยียบไว้ได้บ่ เหยียบไว้
อย่าไว้ อย่าไว้อย่าไว้แปดเก้าสามนี่บ่
แปดเก้าสาม
นะจ๊ะ
โอ้ยหัวเราะ
แปดเก้าสามเหยียบไว้เนาะ
ได้มาแล้วนะคะท่านผู้
ครับ
แปดเก้าสามเหยียบไว้ว่าสั่น
ชมคือแปดเก้าสามนะคะคือนกแก้ว
ขาบมากนี่เจ้าขาบมาก
เอาน้ำ
จ๋า
นี่
มาทับไว้นะแม่
นะคะ
รถอีกเหรอ
นกแก้วจ๋าจับให้นะคะท่านผู้ชม
มันคือคาบหลายอันแท้ หึ
โอ้เพิ่นจับให้ไว้เลยเนาะ
เอาอีกเปียกแล้วกันไม่ว่าเสียแล้วอีก
เป็นคู่บ่มีเจ็ดพร้อม
เลข เลขเลขล่างเลขบนที่ละเม็ดอะ
เหยียบไว้
เหยียบไว้เหยียบไว้
บนก็คือ
แปดเก้าสามเจ้าจ๋าเจ้าจ๋า
แปดเก้าสามนะคะท่านผู้ชม
เหยียบไว้
แก้วจ๋าเว้ามวนมวน
อืมเสียงหวานแท้เนาะ แปดเก้าสามเจ็ดนะครับแต่ที่
เหยียบไว้บ่
ตัวแรกนี่ก็ตามนี้นะครับแปดเก้าแล้วก็สามเจ็ดเด้อเพิ่นเหยียบเพิ่นเหยียบไปแล้วนะครับเพิ่นเหยียบไปแล้ว
เหยียบไว้บ่
เลขเลขเจ็ดบ่
นี่
จ๋า
บ่แม่นเพิ่นให้เลขล่างบ่แม่ตัง
เนาะ
เจ้าจ๋า
แมนแมนแมน
สามเจ็ดนี่อาจจะเป็นเลขรางเด้อ
ทีแรกนั้นให้แปด
เพิ่นให้แปดเก้า
เก้าสามแล้วก็มีเลขเจ็ดมาทีหลัง
มีอีกอันนึงนี่เพิ่นจับอยู่นี่อีกอันนึงนี่
เหยียบไว้
เนี่ย เอามาอีกตัวหนึ่งบ่
อ่า
มันจะเป็นเอ่อสามตัวบนสองตัวล่างเหรอ
บนนะคะท่านผู้ชมเลขบนนะคะ คือแปดเก้าสามนะคะ ส่วนเลขล่างนะคะ
กำลังลุ้นอยู่ครับเลขล่าง
กำลังลุ้นอีกตัวหนึ่งนะคะท่านผู้
คุณยายมา
เอายายมาแกะ
ชม
เปิดไหมนะคุณยายคุณจำให้อีกกับตัวหนึ่งอาจจะเป็นตัวเลขล่างเด้อครับ
ให้เนี่ย
เด้อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาพิจารณานะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นแนวทางเด้อ
ทางไหนต่อฮะ
เป็นเลขห้านะครับ
ฮะ
จ๋า
เลขล่างนะครับห้า
เอามาเลี้ยงพี่
เลขห้า
เอามาเลี้ยงใส่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย
เป็นเลขห้าด้วยครับ ตัวที่สี่เป็นเลขห้านะครับเอ้าก็ได้คู่กันเลยเนี่ยครบยังอะ
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าเป็นบ่
เจ็ดห้า
หกเก้าสามกับเจ็ดห้า
หก
บนนะคะท่านผู้ชม
โอ้แปดเก้าสาม
บอกไป
บนแปดเก้าสามนะคะท่านผู้ชมล่างเจ็ดห้านะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชมนะคะท่านผู้ชมพิจารณากันเอาเองนะคะ
แปดเก้าสาม แปดเก้าสาม
นก ขุนทองแก้วจ๋านะคะท่านผู้ชมจับมาให้นะคะ บนทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะท่านผู้ชม
แก้วจ๋าให้บนแปดเก้าสาม แก้วจ๋า เอารวยๆนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
แปดเก้าสามกับ
แปดเก้าสามแปดเก้าสามแล้วก็เจ็ดห้านะคะ
บอกบอก ไก่
อันนี้ก็เป็นนก
เราใส่ถ้วยขึ้นไว้
นกสาลิกาแก้วจ๋านะคะ แก้วจ๋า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 บอกว่าเหยียบไว้เหยียบไว้เมื่อนี้จับให้สามตัวบนสองตัวล่าง
ถ้าพอแล้วก็เรานะไอ้แก้วมึงไม่ต้องทำออกไปอีกเลยนะแก้วนะ
แปดเก้าสาม
พอแล้วก็ซาวเลย
แปดเก้าสามนะคะท่านผู้ชม แล้วก็เจ็ดห้าเจ็ดห้านะคะ เป็นแนวทางเลือกเด้อท่านผู้ชมเขามาติดตามรับชมเพื่อความบันเทิง เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ
แล้วมันเอาขึ้นมาหัน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้แอดมินด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสอง
แม่
เพิ่น
ตัวหลังหูจัก
พอแล้วจ้า
เพิ่นบอกว่าเหยียบไว้
ความเนาะ
จ้า
เหยียบไว้ตลอด
แก้วจ๋า
เพิ่นให้ครบแล้ว
อ่าเบิ่งเอาเด้อท่าน
ข้างล่าง
อ
ผู้ชม
ข้างบนแล้ว
ืม
เพื่อเป็น
ฮือ
แก้ว
ตัวเลขโชคลาภ
ฮากัน
จ๋า
ตัวเลขที่มีรางวัลนะครับนอกในงวดวันที่
มากๆเลยครับ กับการจับของเพื่อน
โอ้แก้วจ๋าเบาๆน้ำเลย
สองพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะครับ นี่ก็เป็นนอสอสริกาเป็นจับให้
กันพี่น้อง
แปดเก้าสาม
เหยียบไว้บอกว่าซะเหยียบไว้เด้อ
เจ็ดห้านะครับ
นอ นอสอ
แม่นบ่
แปดเก้าสามเจ็ด
สาลิกา
โอ้คือคักแต่ว่าเนาะโสตา
ห้า อีก
เนาะสอสาลิกา
ลิกา
ไหนก็เอาไปปล่อยเก่าเด้อ
จ้าจ้า
สายาเพิ่นตัวนี่
โอ้ประมาณเป็นมักผู้ซ้ายเนาะนี่เนาะ
อืมสายยานอสายสาลิกา
นอสอสาลิกาขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เด้ อ
นกขุนทอง
อ่าเหยียบไว้
ขอบคุณค่
แม่ยั่วก็อยู่
เหยียบไว้
ะ
นกขุนทองนอสอสาลิกานะคะท่านผู้ชม
นี่แหละจะเรียกหาแม่ทำไม
เอาพี่น้องสังเกตตัวเลขที่เป็น
จับออกมาให้แล้วนะคะท่านผู้ชม
จับออกมานะครับ
บน บนแปดเก้าสามนะคะ ส่วนล่างเป็นเจ็ดห้านะคะท่านผู้ชม
เด่นมา
เจ๊ตังเจ๊ตังแล้วตั้งจังได
แปดแปดแปดเก้า
จะค่อยตั้ง
เว้าจังสิถ้ามันแบบซุ่มยายถามเราเราสิบ่เว้าเราเตรียมไว้ให้ยายแต่ยายสิเลย
ลงแล้วแล้วลงแต่หมู่บ้าน แปดแปดนะ
เออแปดแปดแปดเก้า
ไปเบิ่งที่หลังก็ไปเบิ่งก่อนเขาก็จังเอามาคิดมันจังสิ
น้องใต้มายามเอื่อยเจ้า เพิ่นมาเพิ่นก็มาเพื่อนอายเพิ่นก็เลยไปถามว่าแก้วออกเลขแม่เลขตัวตัวไหนว่าถามอีแก้วน้องใต้ยายมาแต่อันวัดตะกาพนทอง
จัก แนวทาง
แก้วเลข.